วิถีชีวิตไทยอีสานอยู่กับทุ่งกับนา ตอนนี้เกี่ยวข้าวออกแล้วก็มากินปลา เพราะว่าในที่นาเฮานี่สิมีหนองปลาไว้มุมหนึ่งของทุ่งนาของไผของมัน มาเบิ่งวิถีชีวิตของไทยอีสานสูบปลากินข้าวนาครับพี่น้อง ก็สิเห็นบรรยากาศเด็กน้อยแล่นว่าว การละเล่นของเด็กน้อยตามบ้านนอกไทยอีสานเฮาก็นี่แหละ แล่นว่าวครับ <laughs> เห็นว่าวขึ้นมีสนูดัง มีความสุขแล้วครับ โอ้ เริ่มต้นลงเครื่องแล้วครับพี่น้อง ความสามารถเฉพาะตัว นี่ ถ้าเบิ่งว่าสิมีปลาบ่ครับพี่น้อง เหลียวเห็นคนย่างมา กระโดดออกจากสระ เอ้า อ้าว สิหนีน้ำไปไส โอ้โห โดด โอ้โห อื้อหือ โดด โอ้โห โอ้โห ออดลงหลายแล้วครับ ในสาก็สิมีประเภทนี้นำครับ อ้าว บกแล้วครับพี่น้อง เก็บปลาเอาส่ำนี้ละ ไปล้างปลาแล้วก็ไปต้มปลา ไปย่างปลา ไปเผาปลา ไปตำบักหุ่งกิน พาพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน กินข้าวท่งมื้อนี้ ซุมเฮ็ดปลาแดกนะ
ปลาแดกสมปลาน้อยเอาว่าแล้วนี่ ทำให้ผู้เฒ่า
โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ไหม
ปลาเค็ง
คอใหญ่ ต้มปลาคอใหญ่ เอา สบายสบายสไตล์ลูกทุ่ง ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา โอ้ แต่ว่ามีลูกเคิ่งมานำมื้อนี้ มีลูกเคิ่งไทยเคิ่งลาวแม่มานำแม่มื้อนี้
มาแต่กรุงเทพฯ
มาแต่กรุงเทพฯ ได้มากินข้าวท่ง ครับพี่น้อง มากินข้าวท่งปีละเทื่อ แซ่บคือเก่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวนานะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวออกเรียบร้อยแล้วก็มาสูบปลากินข้าวท่งกัน